ขอบคุณค่ะส่วนสถานการณ์น้ำในขณะนี้นะคะเมื่อช่วงเช้านายกรัฐมนตรีนั้นได้เชิญรองศาสตราจารย์เสรี ศุภราทิตย์ผู้อำนวยการอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรไปเข้าพบพร้อมกับเอกอัครราชทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยและผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการน้ำจากเนเธอร์แลนด์นะคะก็ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันเราจะไปติดตามการวิเคราะห์ถึงสถานการณ์น้ำในวันนี้จากรองศาสตราจารย์เสรีและคุณดารินคล่องอักขระเช่นเคยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มีแนวโน้มว่ายังไงบ้างคะ
วันนี้ก็จริงๆแล้วมีแนวโน้มที่ดีในหลายจุดนะคะแต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่น่าจะต้องติดตามต่อไป
ค่ะ
เพราะว่าน้ำนั้นก็เริ่มล้นทางด้านของคลองบางซื่อแล้วบางส่วน
ค่ะ
นะคะ ค่ะอาจารย์เสรีคะวันนี้เองเนี่ยอาจารย์ตอนเช้าก็ได้ไปเข้าพบท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้
ครับผม
มีโอกาสแลกเปลี่ยนข้อมูลกันกับท่านทูตจากเนเธอร์แลนด์รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำด้วย
ครับ ครับผม ครับ
ข้อมูลที่น่าสนใจจากการที่ได้แลกเปลี่ยนกันตรงนี้มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับก็ประสบการณ์จากเนเธอร์แลนด์เองนะฮะเราก็เรียนรู้มามากนะฮะแล้วก็เขาเผชิญวิกฤตยังไงเนี่ยเขาก็ได้ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญมา 2-3 ท่านนะฮะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนะฮะสิ่งที่เขาให้ความสำคัญที่สุดก็คือว่าข้อมูลที่เป็นการประเมินจากข้อเท็จจริงนะอันดับแรกอันที่2ก็คือว่าข้อมูลนั้นจะต้องชี้แจงให้ประชาชนรับทราบนะอันที่3ก็คือความเข้าใจระหว่างการใช้ข้อมูลให้กับประชาชนเนี่ยต้องแจ้งให้ประชาชนมีความเข้าใจว่าเขาจะรับผลกระทบอย่างไรแล้วจะช่วยเหลือเยียวยาเขาอย่างไรนะอันนี้ 3สิ่งที่เขาให้ความสำคัญนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะ
ค่ะ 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 ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพเมื่อเช้ากันนะคะเราเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ครับ ครับผม ครับผมครับผม
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้พบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันกับท่านทูตนะคะจากเนเธอร์แลนด์ค่ะหลังจากนั้นนะคะดิฉันและอาจารย์เสรีก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็สัมภาษณ์ถามข้อมูลนะคะสิ่งหนึ่งที่ท่านทูตย้ำนะคะว่าเวลาที่เกิดภัยพิบัติขึ้นมาสิ่งสำคัญก็คือการให้ข้อมูลที่ตรงแล้วก็ที่เรียงตรงถูกต้องนะคะให้กับประชาชนได้รับทราบและต้องมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าอย่างน้อย10วัน7วันหรืออย่างก่อนอพยพเนี่ยจะต้องมีการบอกล่วงหน้าถึง3วันด้วยกันนะคะอาจารย์คะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
เพราะว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้ คือเนื่องจากว่าเรามีการตรวจวัดนะสถานีตรวจวัดเพราะฉะนั้นเราจะทราบล่วงหน้าว่าจะมากี่วันนะและผลกระทบจะไปที่ไหนบ้างนะครับครับเดี๋ยวจะพูดกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะภาพนี้ก็คือหลังจากนั้นนะคะเราเดินทางไปที่ถนนพระราม2เข้าไปในชุมชน
ซอย 69นะฮะโอ้หนักมากนะครับ
69 ค่ะ
ดูนะครับ
จะเห็นน้ำว่าบางส่วนนี่สูงเกือบ1เมตรแล้วนะคะอาจารย์คะ
หนักมาก ครับมันยิ่งในนี่เมตรเผื่อเมตร50เลยก็มีนะฮะยิ่งในท้ายซอยตอนนี้ผมก็คิดว่าความจริงเนี่ยเราก็ไปพระราม2เนี่ย 2-3 ครั้งนะแต่
ค่ะ
ซอยเนี่ยเขามาแบบเงียบๆจริงๆนะฮะเขาลอดใต้ถนนพระราม2 มานะฮะแล้วก็มาเงียบ3วันเท่านั้นเองเม็ดหนึ่งเลย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นแรงมากนะฮะพูดในแง่ของระดับที่เพิ่มขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าจากนี้ต่อไปชุมชนบริเวณนี้จะเป็นยังไงบ้างนะจะรับผลกระทบมากน้อยเพียงไรนะฮะเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้ทราบนะ
ค่ะ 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 ขณะนี้ชุมชนเองก็ได้รับผลกระทบมากแล้วนะคะน้ำท่วมสูงหลายคนต้องอพยพออกจากพื้นที่แล้วซึ่งพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ที่
นะ ครับ ครับ
จะต้องอพยพแล้วด้วยเช่นกันเราก็จะเห็นความโกลาหลในการขนย้ายคนออกจากพื้นที่แล้วนะคะอาจารย์
ครับผมครับผมครับ
ค่ะ ทีนี้มีข่าวดีบ้างไหมคะวันนี้สถานการณ์น้ำจากเหนือลงมานี่ยังลดลงหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ยังลดลงครับความจริง สถานี ต่างๆนะฮะทั้งท้ายประตูจุฬาลงกรณ์นะฮะเหนือประตูจุฬาลงกรณ์แล้วก็ใต้ของเปรมเนี่ยลดลงเกือบทั้งหมดเลยฮะวันละ
ค่ะ
3-5 เซนนะฮะนั่นหมายถึงว่าน้ำเหนือเริ่มเบาลงมากแล้วนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอิทธิพลน้ำหนุนยังมีอยู่เช่นกันนะฮะแต่ช่วงของน้ำหนุนนะฮะช่วงต่างนะฮะเห็นว่าเริ่มลดลงเหมือนกันแสดงให้เห็นว่าอิทธิพลช่วงนี้ก็เบาลงแต่อย่างไรก็ตามปลายเดือนก็จะหนักขึ้นอีกเหมือนกันนะฮะน้ำหนุนก็ต้องเฝ้าระวังนะฮะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็หมายความว่าน้ำจากเหนือที่เทลงมาทางด้านของกรุงเทพมหานครตอนเหนือก็ลดลงแล้ว
ใช่ก็ลดลงแล้วนะครับ
ทีนี้ ก็มีประเด็นในเรื่องของ Big Bag นะคะอาจารย์คะที่
ครับครับ
ณขณะนี้ก็มีการเปิดช่องให้น้ำไหลผ่านได้นะคะอยู่จุดนี้ตกลงจะส่งผลกระทบไหมคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่ามีการประกาศให้อพยพแล้วเพราะว่าน้ำนั้นล้นคลองบางซื่อบริเวณอินทมระนะคะแล้วก็
ครับ
ประดิพัทธ์ด้วย
ครับคือความจริงวันนี้เองนะฮะระดับน้ำเนี่ยฮะ บริเวณทั้งเหนือบิ๊กแบ็กและใต้แบ็กนะฮะ ผมเข้าใจว่าตัวเลขนี้อาจจะคลาดเคลื่อนนะฮะตัวเลขนี้ก็น่าจะเป็น25เซนนะฮะแล้วก็
อืม
เนื่องจากว่าเปิดบิ๊กแบ็ก7เมตรเนี่ยเราคำนวณอยู่ที่9ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ใช่5นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเพิ่มจากเดิมนะฮะระดับเดิมเนี่ย2-3 วันที่แล้วเนี่ยฮะ4ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มมาอีก
ค่ะ
4นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หลังจากที่เราคุยกับทางด้านผู้เชี่ยวชาญเนเธอร์แลนด์เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเนเธอร์แลนด์ก็ให้ความสำคัญว่าต้องประเมินให้ได้ว่าน้ำเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
อืม
แล้ว capacity คือหมายว่าความสามารถของเครื่องสูบน้ำเนี่ยจะต้องสูบให้ได้ตามนั้นนะเช่นกรณีอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นเมื่อ2-3
ค่ะ
วันที่แล้วอีก4ลูกบาศก์เมตรเนี่ยก็ต้องเพิ่มเครื่องสูบน้ำอีกอย่างน้อยถ้าเกิด
อืม อืม
1เครื่อง1ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีก็ต้องเพิ่ม4เครื่องทำนองนี้ก็ให้ความสำคัญกับลักษณะการประเมินจากข้อมูลข้อเท็จจริง
ค่ะ อืมอืม
นะครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ระดับปัจจุบันนะฮะ
อืม
อยู่ที่ความต่างเนี่ย25 เซนนะฮะเข้าใจว่าขณะนี้ตัวเลขนะฮะน่าจะอยู่ที่ประมาณระดับเนี่ยระดับเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
2.6 นะฮะประมาณ 2.6 ในระดับในปานกลางนะครับเพราะฉะนั้นความต่าง
ค่ะ ค่ะ
25 เซนก็ถือว่าทางฝั่งเหนือเองประชาชนก็
อืม
คง ยอมรับแล้วนะฮะจากระดับที่เขา
ค่ะ ตอนนี้ประชาชนก็รับได้นะกับถ้าเปิดเท่านี้นะคะอาจารย์
ครับ เปิดเท่านี้นะฮะครับเพราะว่าระดับน้ำเขาลดลงตั้ง 10-20 เซนนะครับครับผม
อืม ค่ะ ค่ะแต่ว่า
ครับ
ทางคลองบางซื่อเองอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าทำไมถึงได้เริ่มมีการล้นมาแล้วทั้งที่เมื่อเช้านี้นะคะน้ำล้นลงไปเยอะเลยทีเดียวเมื่อเช้าที่หน้า
ใช่ใช่ฮะ
ThaiPBS เองลดไป4เซนติเมตรเลยจากที่ทุกวันลดไปแค่2เซนนะคะอาจารย์
ฮะ ครับ ถูกต้องฮะก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงครับว่าระบบสูบมีปัญหาหรือเปล่านะฮะเราต้องตามข้อเท็จจริงต่อไปนะเพราะว่า4ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่เป็นปัญหาเลยในกรณีที่เครื่องสูบเขาเพิ่มไปแล้วนะครับครับผม
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับครับต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวไปดูสถานการณ์น้ำต่อไปนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้น้ำทางฝั่งตะวันออกเนี่ยนะฮะก็
ออกค่ะ
ดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยไปนะฮะก็คล้ายๆกับวันก่อนๆนะฮะก็คงยังไม่มีอะไรที่จะเป็นนัยยะที่สำคัญมากนักนะฮะก็คือถ้าจุดไหนที่มีความเสี่ยงสูงอย่างทันทีทันใดเนี่ยเราก็คงจะต้องรายงานแล้วก็ต้องไปตรวจสอบนะแล้วก็ไปประเมินนะฮะเรามาดูฝั่งตะวันตกบ้างนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝั่งตะวันตกเองเนี่ยนะครับขอภาพต่อไปเลยครับ
ค่ะ
ฝั่งตะวันออกเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
บริเวณนี่ถนนพระราม2นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ซอย 69 นะฮะทีนี้ประเด็นมันคืออย่างนี้ครับประเด็นคือซอย
อืม
69 เนี่ย เป็นซอยที่อยู่ระหว่างคลองสองคลองนะฮะ
อืม
ซึ่งก็เรียกว่าคลองรางแก้วกับคลองลาดลำพูนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไปดูคลองสองคลองเหล่านี้นะฮะ
อืม
ปรากฏว่าคลองเหล่านี้เป็นคลอง เขาเรียกว่าคลองตันนะฮะไม่ใช่มีเฉพาะกรุงเทพนะคลองตัน
อืม ค่ะ
นี่มีอยู่ในฝั่งธนด้วยนะฮะฝั่งทางนี้ด้วยคลองตันนะฮะท่านเห็นไหมฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไม่ไปไหนเลยฮะเพราะฉะนั้นน้ำที่หลากมาจากภาษีเจริญต่างๆนะจะเข้าคลองต่างๆเหล่านี้นะฮะแล้วก็มาถึงเข้าไปไหนไม่ได้นะฮะ
ค่ะ อืม
เขาล้นแน่ๆนะฮะการที่เขาล้นเนี่ย
ค่ะ
ทั้งคลองของคลองนี้นะฮะ แน่นอนที่สุดนะฮะน้ำท่วมสูงมากนะฮะเราไปเนี่ยในปลายนี่เมตร50เลยนะฮะเพราะฉะนั้นพื้นที่บริเวณ3ถนนที่เขาล้อมเขาอยู่นะฮะถนนพระราม2นะ
อืม อืม ค่ะ
ถนนเทียนทะเลนะฮะ
ค่ะ
บางขุนเทียนนะฮะ
ค่ะ
แล้วถนนสแกงามเห็นไหมฮะนี่พื้นที่ล้อมเขาเห็นไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
น้ำที่มาเนี่ยน้ำจะไปไหนครับไม่มีสิทธิ์ระบายเลยนะบริเวณเหล่านี้ก็จะอยู่นี้นะ
ก็จะอยู่ในนี้เหรอคะ ค่ะ
4.5 ตารางกิโลเมตรเนี่ยผมคิดว่าใช้เวลาประมาณไม่เกิน10 วันจะเต็มพื้นที่ นะ
แล้วเต็มแล้วจะเป็นยังไงต่อคะอาจารย์
เต็มแล้วเสร็จปั๊บจะเกิดอะไรขึ้นนะเต็มแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยจะล้นพระราม2บริเวณนี้แน่นอนนะฮะเพราะว่าน้ำไปไหนไม่ได้นั้นก็จะสูงขึ้นเพราะอย่าลืมว่าบริเวณนี้เองเนี่ยก็มาจ่อแล้ว
อืม ค่ะใช่ก็มีน้ำท่วมเหมือนกัน
เห็นไหมมาจ่อแล้ว ครับเพราะฉะนั้นเกือบเข้าไปถนนแล้วเพราะฉะนั้นเขาใช้เวลาตัวนี้นะใช้เวลาขอเวลาสัก10 วันก็แล้วกันนะฮะไม่เกิน10
อืม
วันเนี่ยจะล้นแน่ๆบริเวณนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ความพยายามที่จะ ใช้เครื่องสูบน้ำก็มีเช่นกันนะเรายกตัวอย่างนะฮะในคลอง4
อืม
บาทเนี่ยนะเราวัดน้ำมาประมาณ 7.2 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีประตูน้ำแล้วก็ใช้เครื่องสูบนะเครื่องสูบ2สูบเนี่ยสูบได้6
อืม
ลูกบาศก์เมตรเห็นว่าสูบไม่พอเห็นไหมน้ำก็เลยแถวนี้ท่วมหมดแล้วนะแถวคลอง4
อืม ค่ะ
บาทนี่ท่วมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคลองต่างๆเหล่านี้เราสังเกตเห็นว่าทำไมน้ำเนี่ยไหลขึ้นเห็นไหม
อืม
ไหลขึ้นเพื่อที่จะไปลงคลองสนามชัยของราชมนตรีเห็นไหมก็คือความสามารถก็คือบริเวณสูบน้ำเข้าคลองขนาดใหญ่นี้นะฮะวันนี้ก็เป็นประเด็นว่าไหลย้อนเพราะฉะนั้นความก็คือข้อจำกัดเนี่ยคือการไหลย้อนสู้กับธรรมชาตินั่นเองนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ สูบน้ำ อืม อืม ค่ะ ค่ะดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ
10 วันเนี่ยตรงนี้10 วันผมคิดว่าประชาชนก็ควรจะต้อง เฝ้าระวังแล้วก็ถ้าระดับน้ำสูงถึงขั้นที่ตัดไฟก็ควรจะอพยพนะครับบริเวณเหล่านี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
น่าห่วงนะครับน่าห่วง
ทีนี้ไปดูทางด้านของ นิคมอุตสาหกรรมกันบ้างค่ะอาจารย์คะมาจนถึงวันนี้
ครับ
นิคมอุตสาหกรรมสองแห่งบางชันและลาดกระบังนั้นมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะ
ครับคือผมคิดว่าหลังจากที่เราไปดูที่คลองหกวาสายล่างเนี่ยนะฮะคลองวาสายล่างเนี่ยสามารถจะตัดน้ำไปได้เยอะนะที่เราไปดูกันนะก็คือว่าไม่สามารถจะล้นคลองหกวาได้แล้วนะเพราะฉะนั้นน้ำที่เหลือคือน้ำในทุ่งนะเราก็มาดูเนี่ยกรณีของนิคมอุตสาหลาดกระบังนะน้ำหนึ่งในบริเวณช่วงนี้นะตั้งแต่คันพระราชดำริมาจนถึงคันชั่วคราวคลอง13เนี่ยมีอยู่ประมาณ67
อืม ค่ะ อืม
ล้านลูกบาศก์เมตร
อื
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราประเมินว่าน้ำเนี่ยที่มาผ่านสุวินทวงศ์เนี่ยฮะ ด้วยความยาวประมาณ1กิโลกว่าๆเนี่ยน้ำจะเข้ามาวันละ 12-13 ล้านเพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถจะรักษาระดับนี้ได้นะฮะ5วันนั่นเองเขาก็จะหยุดละ นะก็คือรักษาระดับให้ได้สัก5วันนะก็มันจะไม่มีปัญหา
ค่ะอย่างที่ทำอยู่วันนี้
อย่างที่ทำอยู่นะครับ
ค่ะ
ส่วนบางชันก็เหมือนกันนะบางชันเนี่ยน้ำเข้ามาประมาณวันละ8ล้านนะก็เช่นกันรักษาระดับให้ได้เช่นกันประมาณสัปดาห์หนึ่งเหมือนกันนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแต่ว่าอย่าลืมนะฮะน้ำเติมมาเรื่อยๆนะฮะน้ำเติมมาเรื่อยถ้าเขารักษาระดับได้5วัน7วันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็เรียกว่าพอจะวางใจได้เล็กน้อยนะคะสำหรับสถานการณ์ของนิคมอุตสาหกรรม2แห่งนี้นะคะ
นะครับ ครับ ครับซึ่งพรุ่งนี้เราก็ได้นัดทางผู้เชี่ยวชาญเนเธอร์แลนด์นะฮะ
ค่ะ
ไปดูกันด้วยนะที่นิคมสาวลาดกระบังนะเราจะปรึกษาหรือรายละเอียดต่อไปนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะค่ะ
ครับสวัสดีครับครับครับ
ค่ะตอนนี้ก็มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะคะหวังว่าน้ำนั้นจะไม่ล้นเข้าไปในกรุงเทพชั้นในแล้วก็ความสามารถของคลองบางซื่อจะสามารถหยุดน้ำลงได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคืนนี้ทีมข่าวเราไปตรวจสอบกันต่อนะคะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ
ครับ